ต้อนรับการกลับมาของข้า
โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับพบกับช่องของ dekchairiw Channel ครับเออโอเคถ้าใครที่เพิ่งมารับชมใหม่ก็ฝากคนละไลค์คนละหนึ่งแชร์คนหนึ่งติดตามเนาะโอเคเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆเนาะเออโอเคตอนนี้ก็ได้มาเป็น Ryoma offlane เนาะโอเคตอนนี้ก็กำลังจัดเซตอยู่เพราะว่าเรา เจอ มูเตลูเออ โอเค วิแล้วนาคอสเราไปเอาเลสเลยเหรอ เฮ้ย เป็นงานจัดนะ โอ้แล้วลัมเบอร์เขาเช็คด้วยว่าเฟนิกเขาจบบนด้วยนะเขาเริ่ม บูนะเออแล้วมูลาปาไปทีหนึ่งโอเคเจ็บ โอเค อันนี้เรายืนชนเลนมูหลานเนาะก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะเออเราน่าจะ burst มันตุยเย่อยู่ มันก็ burst เราตุยเย่เหมือนกัน แต่อยู่ที่จังหวะโอเคมันเดินไปกลาง เหมือนตรงกลางจะมีประเด็น โอเคเดี๋ยวเรามาตัดคลิปตรงนี้เนาะเออ ดึบดับโอเคออก โอเคงั้นเราคูดาวเหมือนเดิมเนาะอ้าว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 แล้วตรงกลางว่าไงแล้วตรงกลางแล้วมีประเด็นโอ้เจ้าโอ้โหแล้วลูเมีย อืม ลูเมียจะฉันมาแล้วจะเอาเอาปาดโอ้ย ขอดูเรื่องแทงทักทายหน่อยโอเคพอ ข้าเจอ ข้าเจอ อุ้ย แล้วเอลสู่ solo queue เทลไง โอ้ย แล้วผมจะบอกตาเนี่ยเออมูหลานี่เขาแท็กกลางเก่งเหลือเกินโอเคปาดปุ๊บโอเค ในเวลาที่ต้องดักมูเตลูแล้ว โอ้เจโอเคน่าจะไม่เห็น
พร้อมแล้ว
เขาแทงปาดโอเคเอามาที่เป็นสี่ก่อนเราโอเคสี่แล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปหาเล่นกับเพื่อนดีกว่า อ่าเฟนิกเขาอยู่ dark โอเคเพื่อนเราอย่างนี้เราเปิดมังกรได้เนาะเออ โอเคขอแวะ คลิปกลางก่อน อุ้ยเราเอาเร็วจังอะ อุ้ยแล้วมูหลาดนะว่าไงอะแล้วปาดทักทาย จะกลับมาหรือเปล่า โอเค โอเค เราได้เดินกดดันเขาอยู่มูหลาด ทำไมมูหลาดเขากลัวเราวะทำไมมูหลาดเขาไม่กล้าที่จะสู้กับเราเลยอะเนี่ยพอมาปุ๊บมันก็จะไม่ใช่แลสโอเคเขากลับเงานี้เอ้ยเขากลับเงานี้เราก็จะมาป่าแถวฟิกเกอร์เลยเหรอเพื่อนใจเย็นดีเราแค่มาป่าทักทายเฉยเออ โอเคตีปู ตีปูมาหลูดูดู ตีปูมาหลูดูดูจะไปหาเฟนิกเอาจะเอาเอา แล้วกูสไลด์มาโดน ulti ทำไมเนี่ย อ้าวไอ้มูเตลูมันมูเตลูมันเดมิชั่นสไลด์ไปแล้วโอเคไม่มีอะไรเราจะไปตีคลิปเออแฟนการ์ดสแวนสการ์ดเอเวอร์จา โอเคตีสไลด์แทงปึ๊บสไลด์ปาสโอเคนั่นแน่ นาโคส เอาดูมูลาสเขาสดักอยู่นี่โอเคเขาอยู่กลางเราเปิด เอิ่มเจ้าตัวอะไรก็ไม่รู้โอเค ปึ๊บ ปั๊บ เคลียร์คลิปเหมือนเดิมโอ้โอ้โอ้ปึ๊บดับออก เฮ้ย เพื่อนก็เลือดร้อนเกินน่ะเออ เลือดร้อนเกินนะตอนนี้เราจะมาดักเจ้ามูสเตรู จู่ๆไปทุกคน จู่ๆไปซื้อแตงตับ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 เออโว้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 จะมีดุ้งอยู่อ่ะเออ โอเค เวสเจ้า คิกสแต็กน้อยมันดีกว่าเออ โอ้ย โอเค โอ้ ข้างบนนี่นัวจังอะ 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 เกินไปหรือเปล่าอะแล้วทิ้งด้วยก็เสร็จผมหมดแหละคงคีแบบเออปึ๊บ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลัง
ดูเหมือนเราจะไม่มีส่วนร่วมอะไรกับทีมเลยเนาะ แล้วบูเขาเกิดด้วยไง แล้วลูเมีย
I've got a lot of blood on my hands.
แล้วลูเมีย แล้วลูเมียสไลด์คือตึ๊บปึ๊บเออโดนสะบัดบ๊อบ ช่างน่ารำคาญเหลือเกินพวกตัวซีซีเยอะอะไรเงี้ยเออเพราะว่าผมไม่ได้ออกรองเท้า การซีซีเนาะผมออกแล้วสกูดาวเพื่อเราจะได้จะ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 แล้วก็แทงเบิ้ลอีกทีหนึ่งเออ เพราะว่า โอเคเราได้ Spear of Long Sinus แล้วเออโอเคขออนุญาตตัดเวฟสคริปป่าเนาะนาคอสโอ้ไม่เอาดีกว่าเราไปช่วยเพื่อนกันดีกว่า เพราะว่ามูหลากำลังยูเอเออเพื่อนสไลด์เอามาแล้วเจอมีนา มีน่าบอกอ้าวกูเดินมาแล้วทำไมกูมาได้ไงมาตัวเย่ได้ไงอ่ะจริงๆผมไม่ได้จำมูเอ็มมีน่านะผมจำมูลาดเออแต่ว่ามันดันมาเจอพอดีอ่ะเพื่อนทำไงได้อ่ะเออ เออ รำคาญลูเมียทุกคน โอเคเราไปจัดการคลิฟบนดีกว่าแล้วเหมือนข้างล่างจะมีประเด็นนะเพื่อนๆเราจะจัดการยังไง ว่าไงอ่ะ หวังว่าจะได้เห็นขึ้นสกอร์ป้ายคิวได้อะไรอย่างนี้นะ โอเค ตีบอลเนี่ย เฮ้ยอย่างนี้ตีตีต่อได้นะ
I am but a drifting shade.
เฮ้ย พูดจริงเนี่ยตีต่อได้เนี่ยโอ้มันไม่มีคนเดินมามันอยู่กลางอยู่บนมูหลาก็ตุยเย่ไปแล้วเราก็ตีฟรีฟรีไปเลยเออโอเคโอเคโอเคปากโอเค อืม เพื่อนเราเก็บหมดเลยนะตรงข้างล่างเออ โอเค เราไปเล่นกับลูเมียดีกว่าเออเราไปเล่นลูเมียดีกว่าเพราะผมจำได้ว่ามันฟิกแล้วกูเดินติดคือแล้วเราก็จะแทงแล้วก็ตัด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 ตุยตุยโอเค สวยงามมากนาคอสเราเป็นงานมากเลยแล้วเราจะมาตีกลางต่อแล้วก็ไม่มาช่วยตีป้อมเลยเนาะเออนาคอสเธอทิ้งฉันทำไม ก็ตีคนเดียวไม่เป็นไรเคลียร์คลิปคนเดียวไม่เป็นไร ปึ๊บ ดับตับเป่งโป่งป้างตึ๊บโอเค เราคงจะต้อง ตีมังกรคนเดียวอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายตายท้องเล ลมพัดลมเพไม่ใช่ โอเคแล้วก็จากการตีมังกร โซโล่คนเดียวเลยโอเคปึ๊บเออ โอเค แล้วเราก็เคลียร์ข้างบนของเราเนาะตอนนี้ก็สกอร์สกอร์ในทีมก็แปดต่อศูนย์เนาะเออแล้วกูแทงใครโอเคตอนนี้ก็ยังไม่มีใครตายเนาะเออ โอเคเพื่อนเราก็เอา Dark Slayer ให้อีกโอเคสวยงามมาก double buff ไปเลยเออ ไว้ละมูเตลู ละมูเตลูว่ายังไงอะละมูเตลูว่ายังไงอ้าวนาคอสเรามาด้วย ว่ายังไงดีโอ้ยนาคอสใจเย็นเพื่อน โอเค ถือว่านายยังมีการสล็อกสโลแบบดิจิทัล อะไรอะรู้สึกผิดไหมเธอ เขาบอกใครอะ ผมไม่รู้สึกผิดหรอกนะ แต่ผมรู้สึกว่าจะได้คิวอะตอนเนี้ยไปซึบแต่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  นี่ก็คือ ความโหดของ Ryoma ในการ burst ชุดเดียวตุยเย่ โอเคเดี๋ยวเราไปรวมเล่นกับเพื่อนบ้างเนาะเออ ว้าว ไม่ครับอ๋อเขาน่าจะคุยกับนาคอส เขาไม่น่าจะคุยกับ หนุ่มเรือม้ากับเราแบบนี้หรอกเออแล้วก็จะ แทงตะตะตะเออ โอ้ยเทล เทลเธอมันช่างช่างห้าวเป้งเหลือเกินนะสไลด์เลยตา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 ย วายโอเคหลบทัน skin สวยมากเลยอ่ะเออลูเมียร่างจักรวาลอะไรเงี้ยเออเราก็สไลด์ไปปาดโอ้ติด immune โอเค เฮ้ยเราว่าเราทำอะไรไม่ค่อยได้เราว่าเราถอยไปเอา Dark Slayer หรือว่า Object ต่างๆอะไรกันไหมเพื่อน โอเคเราถอยกันดีกว่าเราไปเอาโอ้โหนานาคอสเราเอาเอาเอาเก็บมีนามาได้เออโอเคถือว่าทำดีมาก เราเคลียร์คลิปบนเลยเออโอเคเอ้ยเราเพื่อนเราบวกต่อเหรอหรือยังไง เพื่อนเราจะบวกต่อเหรอถอยดีกว่าไหมถอยไปเอา Object ดีกว่าไหมเออ โอเค อืม โอ้น่าเล่นมากไปสไลด์แล้วเออ โอเคเล่นไม่ได้ละ โอ้ยอย่าทำ ยู เอ ผม แต่กี้ก็ นั่นแหละ เจ้าลูเมียมัน ซันใส่เราเนาะเออมันน่ารำคาญแบบนี้ทุกคนเออทุกคนก็น่าจะไม่ชอบเหมือนกับผมเนาะเออ โอเคเราจะการดันสเกลสเคปให้เพื่อนดีกว่าโอเค ดูซิใครจะแตก เออ ผมก็จะรอดูเหมือนกันว่าใครจะตุยเย่ สกอร์สวยเหลือเกินไม่มีใครตุยเลย สิบเอ็ดต่อศูนย์เนาะเออ แต่ผมว่าเราก็ต้องรีบจบนะ เฮ้ยแล้วเพื่อนเราอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งบวกนะเราขอดันเลนก่อนได้มุยเอะ ขอดันเลนก่อนได้ไหม อืมโอเค
I've got a lot of
เพราะว่า ตัวฝั่งนู้นก็ late late นะเออ เรากลัวจะสู้ไม่ได้ด้วยไงตัวผมมันต้นเกมแล้ว late game ผมก็ทำอะไรไม่ค่อยจะได้แล้วว่าเออเอามาดักป่าดีกว่าจะจะเจอใครมาบ้างนะ อืม ผมว่ามูลาดน่าจะมา ก็บ้าแล้วเฟนิกมา โอ้ยแล้ว creep เดินไปไกลจังอ่ะโอ้ผมสไลด์ไม่ถึงอ่ะ โอเค เพื่อนเราก็ตี Dark Slayer เนาะ โอเคเพื่อนเราบวกแล้วเพื่อนเราก็ ไม่รอเลยโอ้เพื่อนอย่าเพิ่งตุยกันนะโอ้แล้วติดคือโอ้โอ้โอ้อ้าวอ้าวอ้าว เพื่อนเพื่อนเพื่อนรีบเล่นเกินนะ เพื่อนไม่รอไงเออนาคอนายอย่าเพิ่งตุยนะโอเค แล้วว่าเราต้อง กลับไปรีกันแล้วล่ะแล้วรอรวมอีกทีหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเรา ดันคีปให้เพื่อนเนาะเออเพราะว่าเขาอออยู่ตรงนู้นหมดเลยอะ เดี๋ยวเราแยกดันดีฝ่า โอเคเผื่อเราจะได้ตีล่างฟรีๆเนาะ อืมน่าจะไม่มีใครมาแล้วอ๋อมูเตลูแล้วปาดโอ้จะแทงใครไม่รู้ โอเคโอเฟนิกโอ้ไม่เอาแล้ว โอ้โหแค่ได้ปาดทีหนึ่งป้อมก็แตกแล้วว่าเออ เดี๋ยวเราไปปาดเนี่ย เป้งโอ้เจ็ดร้อยลดไปสามร้อย โว้วโว้วโว้เทลโอ้เจ้าโอ้ โอ้โหเริ่มแรงแล้วนะเราต้องรีบจบแล้วล่ะเพื่อนๆเออ อุ้ยแล้วนาคอสเราตุยโอเคได้เวลาเราต้อง ถอยกันให้หมดดีกว่า เออแล้วสถานการณ์เริ่มยำแย่โอ้เพื่อนใจเย็นนะ โอ้โนแล้วลูเมียเห็นเราแน่นอนโอเคแล้วเราจะมาดัก กันดีกว่า เดินมาตรงนี้หน่อยดิเพื่อนโอ้ยปาดโอเค วายโอ้ขอโทษขอโทษโอเคเราจะเอาไงกันต่อดี โอ้ เอลซูอย่างแม่นทุกคน shutdown เฟนิกโดยการ sniper ใส่ โอเคทุกคน ได้เวลาละ ผมว่าเราต้อง เอา object แล้วเราก็ขึ้นบ้านกันดีกว่าเออโอเค มาเอลสูมาช่วยตีหน่อยทุกคนโอ้โห solo queue มูลาดอีก สุดไปเป้า โอ้ยโอเคเพื่อนใจเย็นขอเอา Dark Slayer มาจับอืมโอเคโอละป้อมกูแตก โอเคเราปล่อยบนกันดีกว่าเนาะ เฮ้ยอ้าว
Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮ้ยผมปล่อยบนนะทุกคน ตะกี้มันผมเลื่อนไปข้างบนนะมันปล่อยล่างได้ไงอะ What the fuck จี เอ็ม แก้ด่วนๆเลยนะครับเออโอเคอ้าวมีหน้าว่าไงล่ะป่าโอ้โห อีลูเมียอีกแล้วอ่ะโอ้ กูไม่ทำอะไรเลยเนี่ยกูเลือดหายไปแล้วครึ่งหลอดเนี่ยเออ กูจะเอาไงดีเนี่ยกูอัพกลับไม่ได้ไหมเนี่ย โอ้มันก็ไม่ได้แล้ววะทุกคน <laughs> มันก็ไม่ได้โอ้โห โอ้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 โหเอาสุดเกินนะเอลสู่เกินไปเป้าโอเคน่าจะ น่าจะ น่าจะได้อยู่มั้งโอเคแทงมูลาดปาดโอเคปึ๊บโอ้ มันอะไรจะสตันเยอะขนาดนี้เนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย what the fuck โอเค ผมไม่กล้าเล่นอ่ะเรื่องผมโลมากแล้วแทงใครเลยเออ โอ้ย มีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเออ โอเคเราดูเรื่องก่อนเดี๋ยวผมกลับไปเล่นนะทุกคนใจเย็นเราเอา dark กันดีกว่าอ้าวอ้าว จบแล้ว จบแบบเร็วทันใจมากโอเคขอบคุณนะคอที่ตีบ้านให้โอเคขอบคุณครับ โอเค ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเล่นไม่ได้เลยนะลูเมียเนี่ยโอ้โหมันแบบขัดเหลือเกินอ่ะเออ โอเค ก็ จบละทุกคนเออ โอเคสกอร์ก็จะประมาณนี้เลย โอเค เอลสูก็เม็ดประเทศเหมือนกันเนาะโอเค set item ก็จะมานี้เลยทุกคนโอเค รายละเอียดก็เออ กู damage น้อยกว่าโลมีโอเคถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยเนาะไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ